ไอ้เหี้ยอยู่จากไหน
เอาแล้วเอาแล้วคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงยังไง เอาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วยเอาแล้ว
มีหลังกัน มองตามไม่ทันเลย
เอาแล้ว
กูเห็นเป็นโดเมนอีกไอ้เหี้ยควย
เราครับซีน ปีกปีศาจ
มึง กูตื่นกูตื่นมากูตื่นมารับบอลพรุ่งนี้ยังได้เลย
เอื้อ
เข้าไหม
ไม่เข้าไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเอา โอ้โหเหี้ย
แม่งเอ้ยบอดแม่ง
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ไงวะ
คิง
วิ่งเลยมุ
เดียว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 
เฮ้ย
แซนไอสัตว์ไอแซนไอเหี้ยแซนไอเหี้ย โอ้โห
เฮ้ย
มันแย่งมันแย่งแย่งเตะแย่งลูกเตะ
แย่งเลยอ่ะ อือหือ
ไปแล้วยาระวัง
หมู
ยังไม่ทันได้ทำเหี้ยเลยสัตว์ ไม่เคย assist เลยนะแม่งโกแบบโกพันหกอะ assist แม่งแค่ยี่สิบอะ อีรู้แล้วเอ้ยโหยครั้งแรกในชีวิต อีคุย stamina เสือกหมดอีกไอ้เหี้ย stamina แม่งเสือกหมดอีคุยกดส่งไม่ได้อะ
โอ้โห
stamina หมดอีสัตว์เหี้ย คิ
เฮ้ย
ง
เอาจริงแล้วไอ้นี่มันแบบไอ้เหี้ยมันโกงอ่ะมันโปรอ่ะ
ที่ดูแขนแม่งสัตว์แขนแซนไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอ๊ะ ไอ้โกแม่งออกมาแล้ววะโกมันออกมาเล่นเองเลยวะ
นี่แหละ
เอ้ย
เอาเรื่องจัด
นี่ไง
นี่อุ้ย
เอาไอ้โค แม่งเคลียร์มา
คิงคิงเนี่ยเป็นเชียร์มึงอยู่เนี่ยคิงคิงเนี่ย
ฮัลโหล โอ้
หายไอสัตว์เล็งไม่โดน
เฮ้ยเอ้า ได้ได้ได้แล้ว หมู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 โอ้ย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 คิง
อีโก้อีโก้อีโก้
ไอ้คุยไอ้
ทำไมอยู่ดีบอทบอทมึงก็เป็นงั้นวะ
แม่ง ได้ไงวะ
รักบอลโอ้
ไอ้เหี้ยมาไง
ไอชีพห
เหี้ย
วะ
าย
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เดี๋ยว
คิง
เอาไงเอาไงคิง
อุ้ยเหี้ยได้ไงวะแม่งยืนไหมเหี้ยเหี้ย
เหี้ย หมูหมูหมู
ขอโทษกูลืมกด R
เฮ้ย
เฮ้ยจะไว้ละจะไว้ละ
หมูหมูหมู
เฮ้ยกูกดกูกดกูไม่กดแชทคุยแชทอีกแล้วแชทอีกแล้วแชทอีกแล้วแชทแชทเฮ้ยแชทมันขึ้นน่ะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ย
ขี้คือเหี้ย เหี้ยเข้ามา
แล้วกูคิงไง
อืมบอทบอทบอท
เอ้าเหี้ย ไอ้กูโคตรโกงไอ้กูโคตรโกงเลยเหี้ย
เอ้าได้โกคนเดิมเลยเว้ย
ชอบ โอ้ย
อุ้ย
ไอ้หมูไอ้หมูอ๋อเหี้ย
เชี่ย
แม่งเกมนี้มันหันช้าไหม โอ้
เฮ้ย
ย
เฮียเฮียเอาแล้วเฮียเฮีย
กูคือ คิง เอาไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งดิ มึงบอกก่อนมึงขอก่อน ขอก่อนขอก่อน เดี๋ยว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  เฮ้ยไอ้มึงอย่าเพิ่งดิ ไอ้เหี้ย
ยังไงยังไงยังไง
กูไม่พูดไม่สัตว์
โอ้
เฮ้ย
ยเกือบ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  โอ้
ไอ้เหี้ยหมู
ย
เหี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่ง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 
ตั้งท้อง ตั้งท้องตั้งท้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใครจะไปปล่อยให้คุณชาย แบงค์ไดโว
เออตึงเขา
เฮ้ยโกโอ้ยไม่เข้าเหี้ย ติดติดคานี้อ่ะมันก็เกี้ยว
ไม่คุ้มเลยว่าสัตว์
คุย เป็นงี้ตลอดเลย
โอ้ยไอ้คิงไอ้สัตว์ เฮ้ย
ยิง
ไอ้เหี้ยไอ้สัสแม่งอย่างเวอร์ไอ้เหี้ย
มันกำเริ่ม คิงอ่ะคำว่าราชาอ้าวเฮียราชาเฮียคำว่าราชาอยู่ไหน
ว่าจะไอ้ไอ้ไอ้
อ้าวเฮียโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งที่หนึ่งประตูเฮียเอาแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วไอ้เฮีย
โอ้
เนี่ย แกล้งเสิร์ฟไปกัน